พวกเรา ลองนั่งดูนะวันนี้ลองสำรวจดูนะ ลองรีย้อนหลังไปซิ ก่อนเรามานั่งตรงนี้ เราไปทำอะไรมาบ้าง แต่ทุกครั้งที่เราทำกิจกรรมต่างๆ เห็นการ ดับ เกิดดับ ของสิ่งต่างๆได้มากน้อยแค่ไหน ที่จะเป็นทั้งเรื่องจริงที่เป็นทั้งเรื่องหลอก ที่เป็นทั้งเรื่องสั้นที่เป็นทั้งเรื่องยาว ทั้งที่ใช้บางครั้งบางเรื่องใช้เวลานานบางครั้งใช้เวลาน้อย เราก็ต้องลอง สำรวจความรู้สึกดูนะ เพื่อจิตมันคุ้นชินคุ้นชินกับการ มองมุม ที่มันมีความดับ ในทุกๆอารมณ์ แล้วก็มองเห็นเหตุปัจจัย ของการประกอบเรื่องราว ของทุกๆอารมณ์ และในช่วงบ่ายนี้จะเป็นช่วง ตั้งแต่นี้ต่อไป เราก็จะเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้อีก แล้วก็จะมี ให้เราได้เห็นเรื่องราว ที่มันมีอาการง่วงขึ้นมา ประเดิมมันไม่ง่วง แล้วมันก็เริ่มง่วง แล้วมันก็หายแล้วความง่วงก็ดับหายไป อยู่สม่ำเสมอนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงเรื่องหลอกก็ตาม เขาจะมีพฤติกรรมแบบนี้แหละ ให้เราตั้งใจ ที่จะ อยู่กับหลัก หลักของเราคือรับรู้สังเกตเห็นแล้วก็ไม่ทำอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการฝึกซ้อมการสังเกตและเห็นการดับเกิดดับของทุกสรรพสิ่ง จะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีก็ตามนะ แม้แต่การสร้างจังหวะแม้แต่การเดินจงกรมเอาทุกเรื่องทุกชนิด แล้วก็รู้สึกลงไปในเอาจิต รู้สึกลงไปกับสิ่งเหล่านี้ ให้ได้บ่อยที่สุด นี่ก็เรียกว่ารูปแบบภายในนะรูปแบบภายใน ส่วนที่สิ่งที่เกิดขึ้น จะเป็น เรื่องจริงเรื่องหลอกก็ดีจะเป็นรูปแบบของการเดินจงกรมสร้างจังหวะก็ดี นั่นเป็นเรื่องรูปแบบภายนอก แต่เราจะให้มันส่งผลต่อการกระตุ้นความรู้สึกให้เห็นภาวะของการ ที่มัน ดับ เกิดดับ ในทุกสรรพสิ่ง เพื่อสัมผัสความเป็นไตรลักษณ์ ที่มีอยู่ในทุกเรื่องราว ที่มีอยู่ในทุกเหตุการณ์ เพื่อทำให้เกิดจิตก็คุ้นชินน่ะคุ้นชินกับร่องแห่งความรู้สึกนี้ให้เยอะๆก็จะได้ตื่นตื่นออกมาจากการ หลงเข้าไปพัวพันหลงเข้าไปสำคัญมั่นหมายหลงเข้าไปทะยานอยาก ในภาวะของ การปรุงแต่ง การปรุงแต่ง ของเรื่องราวบนโลกใบนี้ มันไม่มีอะไรนะ บางครั้งเราอาจจะเผลอเพลินลืมไปบ้างบางช่วงก็ไม่เป็นไร แต่เราคอยให้จิตเราสัมผัสกับสภาวะเหล่านี้เรื่อยๆเนืองๆบ่อยๆเพื่อสร้างอุปนิสัยในการที่จะมอง ทุกสรรพสิ่งให้เป็นอย่างนี้ ได้มากขึ้น ในช่วงเวลาต่อไปนี้ เพื่อให้เรามีอิสระ อิสระในการที่จะเฝ้าสังเกตตนเอง ได้อย่าง สะดวกสบาย ก็จะปล่อยให้พวกเราเนี่ย ทำเองทำเองไปนะ จนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ เราจะเข้ามา เราจะได้พูดคุยหรือตอบคำถามนะถ้าเรามีปัญหาอะไร ที่ยังสงสัยใน เมื่อฟังแล้วทดลองทำแล้ว แล้วยังไม่ไม่แน่ใจเราก็จะมาถามกัน มาถามแล้วก็จะมาตอบมาพูดคุยมาแลกเปลี่ยน ความรู้สึกเหล่านี้แล้วร่วมกัน เพื่อเราจะได้ มีความเจริญก้าวหน้า ในเส้นทางภาวนาต่อ ก็ขอให้เราตั้งใจนะ ตั้งใจ ฝึกฝนด้วยตนเองเดินด้วยลำแข้งของตนเอง แล้วเราจะเลยจะมีการมาอธิษฐานจิตร่วมกันนะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรค มีอะไรต่างๆมา แผ่วพานในเส้นทางภาวนาสักเท่าไหร่ก็ตามเราจะเปลี่ยน อุปสรรค และสิ่งขวางกั้นนั้นเอามาเป็นอุปกรณ์ เอามาเป็นอุปกรณ์สอนให้เห็นว่า ดับมันไม่มีมาก่อนนะคือความดับ แล้วมันเริ่มมามีคือความมี แล้วมันก็สู่ความไม่มีอีกนะเป็นความดับนะ จะให้เห็นว่าทุกสรรพสิ่งเป็นอย่างนี้หมด ด้วยกันนะก็ใช้พละกำลังของหมู่ที่ตั้งใจทำกัน นะคนละทิศละทางคนละที่ เพื่อจะปรารภความเพียรร่วมกันต่อนะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันนะ ขอให้ทำใจดีๆนะ ตั้งใจ
ก่อนปฏิบัติ ให้ตั้งนะโมสามจบ และกล่าวคำอาราธนากรรมฐานด้วยตัวเอง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมาหังภะคะวา อัตตภาวัง ตุมหากังปริจจฉามิ ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ ขอมอบกายถวายชีวิต ต่อคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เยเนวะยันตินิพพานัง แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเหล่าพระสาวกทั้งหลาย ก็ล้วนได้ดำเนินเส้นทางนี้ไปสู่พระนิพพาน อันเป็นหนทางแห่งความสิ้นทุกข์ ข้าพเจ้าจึงขอตั้งสัจจะอธิษฐาน จะตั้งอกตั้งใจให้มีความอดทน ภาคเพียรพยายาม ที่จะประพฤติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน อย่างจริงจริงจังจัง แม้จะมีอุปสรรคใดๆมาขวางกั้น ก็จะไม่ลดละทอดทิ้ง ความภาคเพียรพยายามในการปฏิบัติธรรม มาบังเกิดในขันธสันดานของข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าสามารถถึงที่สุดแห่งทุกข์ คือมรรคผลนิพพาน ให้ได้โดยเร็วพลันด้วยเทอญ สาธุ นิพพานัสสะปัจจโยโหตุ สาธุ นิพพานัสสะปัจจโยโหตุ สาธุ นิพพานัสสะปัจจโยโหตุ